ค่ะขอบคุณพี่น้องค่ะ แล้วก็ที่เราเห็นภาพสวยๆนะคะ ก็ด้วยฝีมือของพี่ขาน ขอเรียนเชิญพี่ขาน ไม่เคยได้ยินเสียงเลย ไม่ไม่ไม่เอากรีนเอากรีนไหมคะอ๋อไม่ออกสื่อค่ะ ก็จะมีพี่ขานกับน้องหนุ่มนะคะ เป็นมือถ่ายภาพนะคะ ที่เราเห็นกัน ขอบคุณค่ะ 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 ค่ะ แล้วก็ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ เดี๋ยวไหนๆเรามานานๆทีเนาะเราจะได้เจอกันครบแบบนี้นะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำแต่ละท่านเลย เมื่อกี้นี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ พี่อ้อนะคะ พี่อ้อส่งเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะพี่อ้อค่ะรักทุกคน
ค่ะ ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ ค่ะ อ่าพี่แหม่มค่ะ เอาเอาเอากรีนกรีนแนะนำกันนะ
ตัวสองตัวสองตัวคู่กัน
อ่ะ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 
เมื่อกี้มันมีไหม
มีมีตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงที่พี่กรณ์ที่พี่กรณ์ค่ะ ไม่เป็นไรเราไม่ข้ามเราไม่ข้ามเพราะทุกคนคือคนสำคัญเราไม่ข้ามเราจะไม่ข้าม
ฮัลโหล อ่า นะครับ ข้าวเราจะข้ามไม่ได้พี่แหม่มนะฮะพี่แหม่มเป็นผู้ร่วมชะตากรรมไปทริปโคเรียกับกีนตบมือ
อ่ะแล้วท่านต่อไป
ฮะอันนี้เป็นคุณแม่บุญธรรมนะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้พี่น้องนะครับพี่น้องอ่ะขอเสียงปรบมือพี่น้อง
พี่น้องนะคะ
เดินสวนกันที่จตุจักรต้องทักทายกันนะฮะ
ทักทายว่าอะไรคะสวัสดี
ทักทายว่า hi ทักทายว่า hi
ค่ะท่านต่อมาค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็มาเป็น polka dot นะครับพี่เกลครับทักทายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ ทักทายด้วยคำว่าไม่เป็นไรนะคะ never mind ค่ะ โอเค
ฮะต่อไปครับผมพี่ขานนะครับพี่ขานเอาโบกมือหน่อยพี่ขาน
รักเด็กค่ะ
เออ สวยๆรักเด็ก
ค่ะ
แล้วก็พี่หนุ่มวันนี้เป็นตากล้องถืออ่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นช่วยถ่ายรูปให้กินทำ
ค่ะ
portfolio ด้วยเอาไว้ขายงานซึ่งตอนนี้ก็ยังขายไม่ออก <laughs> แต่ว่ารูปสวยมากจริงรูปสวยมากจริงขึ้นหัวบีบีตลอดขอบคุณพี่หนุ่มครับ
อ่าทางด้านนี้ทางด้านนี้
ทางนั้นครับพี่เอมมี่ครับอยากให้พี่เอมมี่หันหน้าไปถ่ายกล้องด้วย พี่เอมมี่ก็พี่เอมมี่โอ้โหถือว่าตามตามแต่วันแรกจนถึงกระทั่งวันนี้แบบพี่เอมมี่ไม่ไม่เคยแบบไม่ตามเลยแล้วก็แบบพี่เอมมี่จะมาพร้อมกับรูปถ่ายพร้อมกับคลิปวิดีโอมาตลอดใช่ไหมเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวคลิปก็จะไปลง YouTube แล้วเพราะพี่เอมมี่แบบตามเกาะติดมากอ่ะปรบมือพี่เอมมี่
ค่ะ ท่านต่อมาค่ะ พี่ตะวัน
ฮะ
พี่ตะวัน
พี่ตะวัน
ค่ะ
พี่ตะวันอันนี้ก็เป็นซีพี่เอมมี่สามารถสังเกตได้ตามงานอีเวนต์ต่างๆเช่นกัน
อ๋อเป็นเซเลบเหรอคะ
เป็นเอาไปเป็นเซเลบให้เกียรติร่วมไปทุกงานฮะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อของแอมด้วย
อ่า
อันนี้นี่โอรู้โอโอรู้จักกันตอนที่ไปเสด็จญาติค่ะไปเสด็จญาติด้วยกัน
อ่า อ่าไปโต๊ะนั้นโต๊ะนั้น
โต๊ะนั้น
โต๊ะนั้นครับ
เราจะเรียงตามอายุไหมคะ จากน้อยไปหามาก หรือเปล่าเรียงตามอายุ
เรียงตามความสวยความสวยงาม
โอ เคเอาท่านแรก
ฮะ
ใกล้เคียงกับกรีน
อ่าอายุนะอายุกินกินปีนี้เพิ่งสิบหกน้องหมูเพิ่งสิบแปด
พี่หมูเพิ่งจะสิบห้าครบร้อย
อ๋อ จ้ะอันนี้นะคะพี่หมูครับ
ค่ะท่านต่ มาท่านต่อมาค่ะ
ต่อไปครับพี่จุ๋มครับตบมือให้พี่จุ๋มพี่จุ๋มนี่น่ารักมากวันนั้น ซื้อกางเกงไปฝากไว้ที่ให้กูลองดูแล้วก็ แล้วก็แล้วก็บอกให้ทิ้งกางเกงไว้ที่ร้านแล้วก็บอกให้กินไปถึงที่ร้านแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบด้วย นะอันนี้พี่จุ๋มครับต่อไปครับตัวแม่ของเรานะฮะอีกคนหนึ่งนะครับพี่รินครับปรบมือพี่ริน
พี่ริ น
พี่รินนี้ก็ตามติดมาสี่ท่านนี้ก็ไปนะแล้วก็
ไปพี่อะไรคะนะ
อะไรนะจ๊ะ
พี่อะไรคะ
อันนั้นบิดาครับ ผู้ให้กำเนิดนะฮะ ป้าป้าอยากพูดอะไรไหม อ่าอ่ะปรบมือให้ป้าหน่อย
อ่าต่อมาครอบครัวครอบครัวที่น่ารัก
ครอบครัวนี้ขาดไม่ได้จริงครับกินถึงกับไปเยี่ยมมาแล้วกินราดหน้ากันมาแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวๆอันนี้น้องเดียครับน้องเดีย
น้องเดียนาเดียนาเดีย
อ่านาเดียนาเดียอันนี้คุณแม่ของน้องเดียนะครับแม่แขกครับ อ่าต่อไปนะฮะจะคล้ายๆกันหน่อยแต่ต้องแยกให้ออกนะฮะ แม่อ้วนครับแม่อ้วนแล้วคนสุดท้ายครับป้าอ้อ วันนี้มีสองอ้ออยู่ในนี้นะ อ่านะฮะอ่าแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่าตรงนี้ค่ะเหลือเหลือ
ตรงนี้นะฮะตอนนี้เขากำลังเป็นนักเขียนชื่อดังนะฮะกำลังเขียนบทละครบรรละครนะโทรทัศน์นะฮะพี่กรณ์ครับพี่กรณ์
ค่ะไงฝากฝากเนื้อฝากตัวนะคะเขียนบทให้น้องเล่นด้วยขอพระเอกเท่านั้นนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะฮะ บทอื่นไม่เอาไม่รับ ครับ
แต่ที่ได้มาค่ะ
ฮะตรงนี้
มักจะเป็น
ตรงนี้ครับทุกท่านครับ